เดท1วัน with คุณซีซีนวันนี้ผมจะพาทุกคนใช้ชีวิต 24 ชั่วโมงไปกับผมนะ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเดินจตุจักรฉบับอัปเดตกับคุณซีซีนไปดูสัตว์แปลกและมีนัดออกกำลังกายกับคุณเก๋ไก่และ Arbi ในยามเย็นแล้วมาดูกันว่าวันนี้จะมันขนาดไหน แชมป์โลกยังทำไม่ไล่เขาเรียกพลิกเน็ต สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับช่องแบงค์ ปีครับผมวันนี้ทุกคนก็จะเป็นวันที่ผมจะพาทุกคนมาใช้ชีวิตร่วมกับผมและคุณซีซีหนึ่งวันนะจะพาทุกคนไปท่องไปดูจตุจักรฉบับอัปเดตนะทุกคนพาคุณซีซีเขาไปเดินดูสัตว์หน่อยแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นวันนี้เราจะมีนัดไปตีแบดกับคุณเก๋ไก่และ Arbi นะฮะใครที่อยู่บ้านเพลินๆไม่มีอะไรดูก็อย่าลืมนะฮะเปิดคลิปนี้ดูไปเลยรับรองว่าสนุกแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูสัตว์แปลกกันที่จตุจักรนะทุกคนเพราะคุณซีซีเนี่ยเอาจริงช่วงนี้แบบหลายคนร้องแบบเฮ้ยพาคุณซีซีนไปเที่ยวหน่อยรอก่อนใจเย็นๆนะมันยังไม่ถึงฤดูแห่งการท่องเที่ยวนะก็ก่อนอื่นนะฮะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเพราะว่าเวลาใส่ตัวนี้คุณซีซีนเขาเขินเวลาผมไปไหนก็ไม่เป็นไรครับก็นั่นแหละฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันกับคุณซีซีนก่อนเดี๋ยวเรานัดเขาไว้เดี๋ยวไปเจอกันที่รถนะเขาขับรถมารับผมแล้วก็ธรรมดาทุกคนนะไปเดี๋ยวเจอกันโอเคฮะเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยครับฮัลโหลครับผม ครับคนตอนนี้คุณซีซีนก็มาถึงแล้วนะฮะเฮ้ยใช่ผมจำกทได้ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณซีซีนขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยครับ
ได้เลย
วันนี้คุณจะพาผมไปไหนครับ
ไปไหนดี
อ้าว
ล้อเล่นไปจตุจักร
ไปจตุจักรเดี๋ยววันนี้ผมมีเกมนะตอนไปจตุจักร
เกมอะไร
ถ้าคุณทายชื่อหมาถูกครบ10 สายพันธุ์
โอ้โห มาเลย
จริงอะ
จะซื้ออะไรให้
ผมจะให้คุณหนึ่งอย่างอะไรก็ได้ครบ 10สายพันธุ์
อ้าว 20เลยก็ได้มั่นใจอยู่แล้ว
ทายผิดปุ๊บคือแพ้เลยนะ
รู้อยู่แล้วพันหมา
ผมให้แค่10พอแค่10ก็พอแล้วแล้วคุณอยากจะได้อะไรผมให้คุณหนึ่งอย่าง
ง่ายสุดๆ ได้แต่ไม่เอาตัวแบบผสมมาแบบยากๆนะ
เอาไม่รู้คุณจะเอาเป็นแค่หมาหรือว่าผสมรวม
ผสมรวมคือถ้าแมวไม่รู้เลย
แบบ แมวไม่ได้เลยเหรอ
ถ้าพันแมวไม่ได้เลยได้แค่
หมา
สฟิงค์
สฟิงค์มันดูง่ายเดี๋ยวเราไปเจอนี่นู่นแล้วเดี๋ยวเราไปคิดเกมมันใส่กันตรงนู้นเลยเนี่ยคุณตรงไปเลย
มันเป็นที่ที่ แบบชอบไปเดินเล่น
คุณซีซีนชอบไปมาก
เพราะว่าชอบไปดูสัตว์
นั่นแหละทุกคนก็เดี๋ยวเราไปเจอที่สวนจตุจักรฮะระหว่างทางก็เดี๋ยวเราจะคิดเกมเล่นกันก็วันนี้ก็มี challenge ง่ายๆคุณจะได้รับเงินรางวัลนะ 10,000 บาท
เฮ้ย
10,000 บาท
เลยเหรอ
10,000 บาท
เลยเหรอ
คุณจะต้องอุ้มนกพิราบ5 นาที
ไม่
เฮ้ย
1 ล้านบาท
โอ้ยหมื่นเดียวก็พอแล้วคุณ
หมื่นไม่อุ้ม
แมงสาบให้ผมจับผมยังเอาเลยหมื่นนึงอะ
หมื่น หมื่นไม่อุ้มแน่นอน
โอเค <laughs> เราต้องมี challenge อะไรสักอย่างอย่างเงี้ย
ไม่มีทาง
นั่นแหละไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราหาที่จอดรถแล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน ก็หิวข้าวเดี๋ยวไปหาอะไรกินแถวนู้นเลยเพราะว่าผมได้ข่าวว่าในจตุจักรเนี่ยวันนี้วันเสาร์ด้วย
หิวข้าว
ของกินน่าจะเยอะน่าจะมีของกินแบบ
เออใช่
street food สไตล์อินเดียอินเดียสไตล์โอเคอะทุกคนไปเดี๋ยวเราเจอกัน ตอนนี้เราก็ถึงแล้วครับโอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราออกเดินทางกันแล้วไปหาสัตว์กินเฮ้ยจะไปเดินดูสัตว์แหละ
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> ขอโทษครับไปมาถึงสัตว์ที่ซีซีน
ไม่
love ที่สุด
ไม่
มา คุณรู้ไหมอันนี้เรียกว่านกอะไร นกระเบิดนกระเบิด ถูกเฮ้ยนี่ไงปลากัด
เฮ้ย
ตัวละ500โอ้โหโคตรสวย
นี่คือตัวผู้หมดเลยนะเนี่ย
เออคุณรู้ได้ไงว่ามันคือตัวผู้
มันก่อวอร์ดไง
อ๋อมันก่อวอร์ดวันนี้ก็จะเป็นแนว exotic ทุกคนก็จะแบบ
ไปดูไหม
เต็มไปหมดเลยอันนี้น่าจะเป็นพวก corn
ไม่มีพิษใช่ไหม พวกนี้คือไม่มีพิษถูกปะ
snake เคยโดนกัดอยู่แต่มันไม่เป็นไรนะ
เคยอยากเลี้ยงงูด้วย
แล้วทำไมไม่เลี้ยง
เพราะว่าไม่อยากเอาหนูให้มันกินเคยเลี้ยงหนู
ใช่ มันต้องเอาหนูแบบนั้นแหละมาให้กินหนูแฮมสเตอร์
เคยเลี้ยง
What the fuck?
เออเคยเลี้ยงแฮมไม่หนูที่เอาให้กินมันไม่ใช่แฮมสเตอร์มันเป็นหนูแบบหางยาวๆแต่ว่าก็เคยเลี้ยงหนูไงแล้วก็แบบ
หนู หนูวิ่ง
ทำใจไม่ได้ที่จะเอาหนู
ไม่เป็นไร โหแต่งูมันเยอะนะเดี๋ยวนี้นี่ฮะเราก็เดินตรงจากมิกนะทุกคน
ต้องบอกว่าเป็นที่ที่เราแบบชอบมาเดินเล่น ซินชอบมาเดิน
เพิ่งมาเดินครั้งเดียวเอง
ซินชอบมาเดินมาก
โคตรเท่
อู้
โห มันยังอยู่อะ
เฮ้ยตรงนี้คือตัวอะไรอ่ะ
ทุกคนตัวแม่งเท่าโอ่งอะดูดิกำปั้นหนึ่งอะนี่มันหนูในหนังสยองขวัญนี่ว่ะทุกคนดูดิ อันนี้มันเหมือนหนูในแลบเว้ยเธอเคยเห็นนะในแลบหนูในแลบ
ใช่ หนูที่เขาทดลองอ่ะ
ที่เอาไปทดลองดูดิอันนี้อะไรร้าน Exotic World เต่าโอ้ยอันนี้ก็น่ากลัวอยู่นะเฮ้ยแต่มันมาเขียวไอ้นี่ก็น้ำตาล นี่ก็เขียวปื๋อเลยดูดิ มันน่ารักนะเฮ้ย ตัวแล้วนะ
อย่างกับจิงโจ้
ผิดกฎหมายวะน่ะเฮ้ยเธอมีแพะด้วยแพะอ้วน
ไอ้แพะอย่างเงี้ยน่ารักแพะแคระอ่ะ
แพะอ้วน โอ้ยอันนี้ร้านนี้แบบครบเลยนะมีหมูด้วย
มีหมู มีหมา
โอ้โหตัวแม่งโคตรใหญ่อะ
น้องท้องแล้วเธอน้อง
คือลูกบอลเข้าไปเปล่า
ท้องหรือเปล่า
เนี่ยดูมันคันนั่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยน้องไอ
เฮ้ยอะไรล่ะ
น้องไอ
ตกกระจายหมดเลย
น้อง
เฮ้ยมันไถอย่างนี้มันจะไม่คลอดเลยเหรอ
ในนี้มีกี่ตัวเนี่ยลูก
เดินดูอย่างอื่นต่อถึงเวลา
สองสาม
challenge เดี๋ยวผมจะถามคุณนะเอาร้านนี้เอาแค่2สายพันธุ์พอ
โหอันนี้ยากแน่ๆเลยเพราะว่าเป็นผสม
ก็คุณรู้หมดไม่ผสมหรอกเอ้ยแต่อันนี้มันเป็นที่เธอชอบเนี่ยโห
เฮ้ยนี่เป็นขน ใช่ไหมคะ เป็นผมยาว น่ารักมากสี lilac ใช่ไหมคะ
โอ้รู้ดีเฮ้ย4 เดือน ขนาดนี้เลยเหรอ ไม่กัดใช่นี่คือ4 เดือนนั่นน่ะดูขามันแข็งแรง alert จัดเลยไอ้น่ะไอตัวขาวหูน้ำตาลตรงนู้นน่ะ
ชินรู้แจ็คลาเซล
นั่นนะ
แจ็คป่ะคะถูกเห็นไหม
ถูกเหรอ เชดโดหนึ่งตัวจมูกหนูเป็นอะไรลูกอะ จมูกหนูเป็นอะไรลูกฮะ น่ารักจริงๆเลย
อ่ะถามดิว่าตัวนั้นอะไรเร็วรู้
อ่ะ ไหนฉันก็รู้
อะไร
พิทบู
ไม่ใช่พิทบูเหรอคะ
ไม่ใช่บัวบัว
อ๋อ
ว้าย
บัวบัวไม่ Bandog คือผสม
หลายๆตัวคือถ้าผมจะซื้อหมาพันธุ์ใหญ่ผมมาร้านนี้จริงนะหมาคือการันตีว่าทุกตัวในนี้กินบาร์บอะ
อ๋อ
โอ้โหน่ารักจังเลยนะเราอะ
ตัวนี้พันธุ์เดียวกับของหมาจร
นี่หมาจอห์นวิก
หมาจอห์นวิกหมาไอ้ที่มันตายก็คืออยู่นี่แหละมาเกิดใหม่แล้ว
หมาจอห์นวิก
มาเกิดใหม่แล้ว คือพี่เขาให้ความรู้ดีเว้ยผมมา2 รอบร้านเนี่ย
ตัวคนนี้เขาน่ารักที่สุดเลยเฮ้ยเขาบอกว่าหน้ามีสองแบบ
นี่ดูหน้าตัวนี้ จมูกมัน มีแบบไหนบ้าง
ก็มีแบบนี้ที่จะแบบกลมๆใช่ไหมคะ
บิ๊กลู
บิ๊กลู
วงใหญ่หน้าสั้นหูตั้งยังไม่ตัด
ทำไมหน้าถึง
บอกใช่แล้วกูจะนอน แล้วดูแต่ละตัวเลย ไอ้นี่เหมือนเอาพิทบูมาทำให้เหลือตัวกระติ้วหนึ่ง น่ารักจัดเป็นงานมากเลยอันนี้ก็คือบิ๊กลูกจมูกจมูกอันนี้ก็เท่โอ้โห
น่ารักจังเลย
น่ารักอันนี้พันอะไรพี่เอ้ยไม่ใช่อันนี้พันอะไรเธอ
ใช่เห็นหัวโบอ่ะ
พันอะไรวะเคนคอโซ่ฉันไม่รู้จัก
เขานำเข้ามา
โอ้โหหลับลึกด้วยเคนคอโซ่
มีรถด้วย
เอาไอ้นี่ไม่ออกจากกรงเลยเหรอเฮ้ยรอตไวเลอร์มันเอ้ยฮัลโหล
รถไวเลอร์หลุด QC หรือเปล่า
ฮัลโหลเฮ้ยดีนะเนี่ยใครอยากได้รอตไวเลอร์หรือไม่พวกนี้พอซื้อกลับบ้านนั่นแหละ
จะเป็นอย่างนี้ไหมคะกลับไปแล้วจะเป็นอย่างนี้ไหม
โอ้โหยับ
เวลาเปิดแอร์เย็นๆเขาจะหลับกันนะครับ
อ๋
อ๋อ
พอเวลาออกข้างนอกก็จะแบบ
อ
alert
เนี่ยทุกคนใครอยากได้แบบหมาน่ารักน่ารักนะพี่ว่ามาเลย
หนูชื่อเอ้ยเดี๋ยว ชื่ออู้แต่ละคนมันสม
อย่าจับ สายตาเขาเนาะดูตาเขาดิ
แต่ละคนคือสมจัดเขาสบายนะ
ตาแบบ นี่เวลานอนเขานะนี่
ไปเดี๋ยวให้พี่เขาลูกค้าเข้าบ้านขอบคุณมากครับพี่ไปดีกว่าไปต่อครับทุกคนขอบคุณครับพี่ ไปพาไปดูของแปลกต่อเฮ้ยร้านนี้ถือว่าเป็นร้านรวมหมาแบบ หมาพันธุ์ดีนะทุกคนอันนี้จริงๆใครที่หาแบบไอ้พวกเท่ๆแบบยกน้ำหนักลากรถ10 ล้อผมว่าที่นี่ดีราคาไม่แพงเสร็จและร้านนี้หนึ่ง
เขามีบีชองด้วย
เดี๋ยวว่าหลังเขาบอกชวนไปฟาร์มนะฮะสำหรับร้านนี้
น่ารักมาก
คือไม่เอาจริงนะผมเดินจตุจักรทุกคนเคยเดินนะทุกคนจะรู้ว่าแม่งแบบบางคนร้านค้ามันดุๆอ่ะมันจะแบบดุๆแต่คนนี้น่ารักเฮ้ย
อันเนี้ยแบบเขาน่ารักเพราะว่าเขาเหมือนใจเขาแบบรักเอ้ยไม่ได้ไปไม่ได้
ไปเถอะมามันไม่ทำอะไรคุณหรอก
ไม่
ผมปกป้องคุณเอง
ได้อะไรอ่ะถ้าเข้าไปอ่ะ
ไม่เธอไม่ต้องไปยุ่งกับมันอยู่แล้วเราเดินไปทางนู้นฉันจะพาเธอไปถ้ามันวิ่งไล่เดี๋ยวฉันจัดการให้มันไม่มีตรงเนี้ย ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวมันมีเพื่อนมัน
ไม่มี เห็นแล้ว อันนี้พัน
เยอรมันเชฟเพิร์ด
ถูกต้องครับ3
เป็นขนยาวโดเบอร์แมนเมื่อกี้ไม่นับเลย
เอางี้ อยากได้บีชองเดี๋ยวซื้อให้ตัวหนึ่ง
บีชอง ไม่ใช่
แต่
บีชองเมื่อกี้ก็ต้องนับดิเพราะคุณถามว่าบีชองคืออะไรแต่ฉันรู้
ไม่ผมให้คุณเลยแล้วกันผมไม่อยากเล่นเกมแล้วแต่ช่วยอย่างเดียว
อะไร
ลูบหัวไก่ชนให้ผมดูที
ไม่ เดี๋ยวซื้อเองได้หมา
<laughs> ลูบหัวไก่ชนหนึ่งที
อ่ะคุณจะนับอ่ะกี่ตัวอ่ะ
เอาผมให้คุณเลย 4-5 ตัว
ไม่เอาไม่เอา เฮ้ยเราออกจากโซนนี้ดีกว่า
เอ้ยเธอไปที่อื่นเดี๋ยว ไปวนกลับไปทางนู้นนกพิราบโอ้โหเธอดูดิเธอมองขึ้นไปข้างบนดิ คือซีนเป็นคนกลัวนกพิราบนะทุกคนกับไก่เอาจริงทุกอย่างที่มันบินน่ะ
พ่อเคยโดนไก่ไล่จิก
แต่มุมเมื่อกี้แม่งเป็นภาพที่หลอนมากเหมือนฉันกลัวแมงสาบแล้วมีแมงสาบตัวใหญ่ๆมองฉันอย่างเงี้ย
น่ารักจังเหมือนตอนแรกกำลังมีความสุขอะมีความสุขตรงหมาแล้วพอเดินมาตรงนี้ปุ๊บ
เริ่มช็อกแล้วคือไม่เหมาะสำหรับคนกลัวสัตว์ปีกนะครับแถวนี้เดี๋ยวฉันพาไปอีกโซนหนึ่งเดี๋ยวผมพาเดินทะลุถ้าจำไม่ผิดคือทะลุตรงเนี้ยทุกคนออกมาจากมิกใช่ป่ะแล้วทะลุซอยตรงนี้ไปโซนปลานี่ซอยนี้
เครียดเลยมัน นีโม่คือปลาการ์ตูน
ใช่โอ้แต่เดี๋ยวนี้ร้านงูเยอะมากเลยนะ
อันนี้เหมือนลอกคราบแล้วไม่มีลาย
ไหน ไม่ เหมือนจิ้งจก ตัวนี้เหมือนจิ้งจก รู้ป่ะตัวหนึ่งเท่าไหร่หมื่นนะนี่เราไปตามหาเพื่อนปลานี่ดีกว่าของแซบว่ะ
หอยเม่นเหรอ
ใช่อันนี้อูนี่ของแซบเลย
ทำไมมันเล็กกว่าที่เราเจอในทะเล
พันเล็กแต่อร่อยรบกวนถามไอตัวสีฟ้าที่มันเป็นเพื่อนนีโม่นี่มันเรียกพันอะไรนะ
Blue Tang ครับเป็นแทงใช่ blue tang
นี่ไง
อ๋อ blue tang โอเคดอลลี่เห็นไหมดอลลี่ blue tang ตัวหนึ่งเท่าไหร่ครับ
มันมีแล้วแต่ไซส์
อ๋อ
150 1,000 1,200 1,400
ผมมันจะชอบสายนี้เพราะมันพูดไม่ได้
เหรอ
แล้วมันว่ายสวยนี่ก็มีฉลามด้วยนะเนี่ยฉลามกบปลาดงปลาดาวอันนี้แมวน้ำนะทุกคนแมวน้ำขอบคุณมากๆครับท่านมันก็มีแบบครบเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นทะเลบกอากาศเฮ้ยมาน้ำมันทักทายกันไงเพื่อนกันเนี่ยเกี่ยวกันแล้ว
นี่มันเกี่ยวกันระบบนิเวศดี
ขอบคุณครับพี่มาน้ำแม่งเท่จัด
ขอบคุณ น้องรักกัน
ไปฮะทุกคนเดี๋ยวเราไปหาสิ่งน่าสนใจอื่นกันต่อไปเอ้ยทุกคนเอาจริงฉบับอัพ
เฮ้ยทำไมเรามาวันนี้รู้สึกว่าร้านงูเยอะ
งูเต็มเลย
ใช่ร้านงูเยอะมาก
ฉบับอัปเดตคืองูเต่า ที่
ครั้งที่แล้วที่เรามาร้านนี้ปิดจำได้ป่ะแล้วก็
โคตรน่ารักเลย
อยากเห็นตัวนี้ เนี่ย bush baby
นี่คือลิงแคะนะทุกคน
เนี่ย bush baby
น่ารักมากอันนี้ก็ลิงเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้มันมีสัตว์แปลกๆเยอะมากเลยเด็กๆเราเต็มที่ก็หมาแมวหมาแมวปลาดุกปลาช่อนโอ้น่ารัก
เขาน่ารักมากๆฉลาดด้วยใช่ไหมล่ะ
เอ้ยดูเอียงคอใส่
คุยกับสัตว์ทุกตัวในจตุจักร
ชอบเขาเรียกลิงปากดำนะทุกคนลุ้นกันว่ามันคือชิวาวะ
ไม่ นี่คิดว่าเฟนิกซ์
ไฟตัวเล็กติดเดียวเลย
เห็นป้าเฟนิกซ์
โอ้โห
เหมือนชิวาวา
เหมือนชิวาวาไปเดี๋ยวพาไปดูสัตว์ต่อนะทุกคนเฮ้ยเธอเจอสัตว์แปลกครับมันคือลูกหนูแล้วสุดท้ายหนูพวกเนี้ย ก็จะถูกไปฟีด ให้งูกิน เฮ้ย ปกติมาซอยนี้ทุกคน มันจะมืดมาก แต่วันนี้
วันนี้คือคัก
วันนี้คือคักคือคัก อันนี้เพิ่งตัดหูมานะทุกคน
อันเนี้ย คิดชื่อพันธุ์ไม่ออก
หมาไอ้นี่ไงหมา
หมา Lady ไม่ใช่ไม่ใช่หมาพี่พิมพ์หมาใน Lady and the Tramp คิดชื่อไม่ออก
ช่างมันเถอะ เราไม่ต้อง challenge แข่งกันละ
ฉันรู้แต่ฉันลืม
ขออีกทีพันเลยนะ
Cocker Spaniel
ชื่อยากมาก อันนี้ก็จะเป็นโซนแมวนะทุกคน ซีนจะไม่ค่อยอินกับแมวเท่าไหร่นี่แมว
สฟิง
นี่
น่าจะไม่กี่พันที่เรียกชื่อถูก
ให้กับหมา
เมื่อกี้น้องจะมาจับมือด้วยอยากเลี้ยงบูลลี่มากเลยแต่ว่าจะอยู่กับซูก้าซูรี
มันอยู่ที่ใจไปเถอะ อันนี้ไปแล้ว สองตัวขายไปแล้ว
ไปแล้ว อันเนี้ยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมไป คือตอนน้องหันหน้ามาคือหน้าแบบ หน้าน้องคือมีคิ้วด้วยนะ
เหรอ
มีแก้มมีคิ้วเห็นไหมอย่างเงี้ย
จะเรียกตาปะทอง
น่ารัก
เดี๋ยวร้านนี้ดูทรงภายในปีหน้าผมน่าจะมีพันธะอะไรสักอย่าง
น้องโตโตนี่ไง ถ้าอยากรู้ว่าโตแล้วเป็นไง
นี่ครับ
อุ้ยขอถ่ายได้ไหมคะ
โอ้โห
ได้ครับ
โอ้โห
ว้ายลงมาแล้วลูก
นั่งลง
เฮ้ย
ซนมากมากเลย
อ๋อเขาฟัง โดนตีไปหนึ่งที
อ๋อเนี่ยโตเต็มที่เป็นอย่างนี้นะเธอสวัสดีค่ะ
โอ้โห แต่มันดูไม่ดุอ่ะ
ไม่ดุค่ะจะเล่น
มันดูน่ารักอ่ะ
เขาเล่นที่เล่น
โอ้ยเข้าหาผู้หญิงด้วยแสบแสบ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยซีนซีนซีน
เขาแรงเยอะ
มา
เขาจะเล่นเนี่ย
จะขนาดไหนกันอันนี้เหมาะกับผมอยู่นะพันเนี้ย
มาถ่ายให้ เออ
เดี๋ยวไปดูร้านอื่นต่อ ร้านนี้บันเทิงแล้วร้านนี้บันเทิงไป
เออ น่ารักนะ เป็นอีกพันหนึ่งที่แบบ
ไป ร้านอื่น
ขอบคุณ
ผมโดนตกไม่ไหวแล้วพูดไม่รู้เรื่องไป โอ้โห
กระต่ายยักษ์ใหญ่มาก
โอ้โห ทุกคน ตัวแม่งแบบ
เฮ้ยฉันไม่เคยเห็นกระต่ายตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยอะ
ตัวมัน
เนี่ย จะบอกยังไงเดียวว่ามันใหญ่มากเลยอะประมาณเนี้ย
โคตรใหญ่
เนี่ยกระต่ายตัวหนักกว่าซูก้า ตัวหนักกว่าหมาแน่นอน
ชัวร์ มันกระโดดถีบทีคือคอหักเลย โอ้ยนี่ก็นอนทับเหนียง อะไรวะเนี่ยอุ้ยพี่ทำไมกระต่ายพี่มันใหญ่ยังอะ
คือแบบความใหญ่ นี่เราสายประกวดดิเขาสายประกวด
นิวซีแลนด์ Red โอ้โห ประกวด
เธอดู
แค่ดูก็ฟินแล้วอะ แล้วดูจมูกมันก็งึบงับงึบงับงึบงับนะ น่ารักมาก
น่ารักมาก
ขอบคุณมากมากขอบคุณมากมาก เดินดูเฉยๆให้เขาขายของกัน กระต่ายนี่ ขอเป็นสัตว์ชนิดสุดท้ายแล้วกันก่อนไปตีแบด
ได้ดี
สวัสดีครับ โคตรน่ารัก
เหมือนซูก้าไหม
ตัวละ 2,500
โคตรน่ารัก ตาน้องสีฟ้า
ชอบมากๆตัวเนี้ยแต่หนูเอาไปเลี้ยงไม่ได้
อุ้ยสวัสดีค่ะ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปต้องไปตีแบดกันแหละ
โอเค
ไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างนอกครับ คนออกมาจากร้านกระต่ายเมื่อกี้พี่เขาน่ารักมาก
พี่เขาน่ารักมาก
เขาขายสัตว์ใช่ไหมทุกคนแล้วมีเด็กกำลังซื้ออยู่เว้ยแต่ทีเนี้ยเด็กอยากได้มาก แล้วเด็กก็บอกพี่เต้ยว่าคุณแม่ไม่ให้
แม่ไม่ให้
เด็กก็เลยบอกว่าพี่เต้ยเก็บไว้ให้หนูก่อนได้ไหมอะไรประมาณนี้ประมาณ3 เดือนพี่เต้ยบอกมันไม่ได้หรอกมันพี่ไม่ใช่เขาอยากขายแต่มันเกี่ยวกับความสัมพันธ์สัตว์อะไรก็คือแบบเขาสอนเด็กดีมากแล้วอุ้ยขอโทษแล้วผมเพิ่งรู้
เขาแบบไม่ยัดเยียดขายว่าอุ้ยต้องเอาไปนะอะไรอย่าง
ว่าต้องซื้อนะ ซึ่งมันก็ชอบแหละมันก็สนุกมันก็ดูจริงใจดีไปฮะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะต้องไปที่ สนามแบด
ใช่
ไปเจอเก๋อาบีฮะ
ขอไปล้างหน้าก่อนด้วย
เรามีนัดกันแล้วเดี๋ยวเรา
อยากไปแบบ fresh
จะต้องไป
ล้างหน้าเปลี่ยนชุด
ทีแบดกันนะทุกคนก็ไปฮะออกเดินทางเดี๋ยวเจอกันทุกคนบ๊ายบายใครอยากจะมาจตุจักรก็ฉบับอัปเดตครับกับคุณซีซีน
เออฉบับอัปเดตคือ
ไปเรื่อยไปเปื่อยเลย
สัตว์ exotic เยอะมาก
ไปนะทุกคนเดี๋ยวเราไป เจอกันที่สนามแบดนะบ๊ายบาย โอเคฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางไปไหนนะไปตีแบดสนามแบดนะฮะระหว่างนี้ก็ไม่มีอะไรเดินทางวันนี้ก็คุณซีซีนก็นานๆที่
สนาม โอ้ได้เป็นคนนั่งซะแล้ว
เดี๋ยว เร็วๆนี้เราไปต่างประเทศไหม
ไปดิ
โอเคเดี๋ยวมีพากันหลงต่างแดนประจำปีนี้บอกเลยว่าว้าวคนละแบบแต่สุดเหมือนกัน
คนละแนวแต่สุด
กล้าพูดเลยว่าสุดอันนี้สุดแบบสุดเหมือนกัน
คืออีก checklist
หนึ่งใน checklist หนึ่ง
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ใช่แต่ก่อนไปก็อาจจะมีพาไปเที่ยวไทยสักที่หนึ่งกรุบกรุบกิบกิบเพราะคุณซีซีนมีแอบกระซิบมาแล้วเมื่อกี้อยากไปเที่ยวจังเลยเพราะว่าเราไม่ได้ไปเที่ยวกันเลยนะทุกคนเจอกันสนามแบดนะทุกคนบ๊ายบายมาฮะและตอนนี้นะครับทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ในคอร์ตแบดกับคุณซีซีนะฮะหลายคนบอกกันมาเยอะมากว่าอยากให้ถ่ายคลิปกับคุณซีซีหน่อยผมก็บอกว่าเขาคิวแน่นวันนี้ผมได้รับคำท้ามาจาก
อยากไปเที่ยว
RB เก๋ไก่เขาบอกว่าวันนี้พวกเราแพ้แน่เขาใช้คำนี้เลยนะว่าพวกเราแพ้แน่เขาบอก
รอเขาพูดอย่างนี้เลยเหรอ
เขาแบบ
เขาพูดว่าอะไร
you ready to lose come on bro งั้นวันนี้ผมก็จะเอาจริงซึ่งปกติผมอะไม่ตีแบตเลยไม่ค่อยตีแบตเราเพิ่งมาตีเพราะคุณซีซีนั่นแหละ
ไม่ค่อยให้ตีเลยแต่จะเอาจริง
จะวอร์มให้ทุกคนดูแต่ผมต้องบอกก่อนนะว่า ปกติผมเล่นกับคุณซีซีน่ะแพ้คุณซีซีเก่งแต่ผมไม่เก่งถ้ายืดเป็นสิ่งสำคัญครับ
ขาเยอะอยู่
ทุกคนรู้แบบผมบอกว่าผมจะลดน้ำหนัก3 เดือนอะตอนนี้น้ำหนักผมหายไป3 โลแล้วนะกินเหมือนเดิมทุกอย่างเลยแต่ออกกำลังกายเพิ่มขึ้นมาหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวผมว่าเราจะเปลี่ยนมุมกล้องซะหน่อยดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันแบบของคอขั้นตอนแรกในการแบดเล่นแบดนะฮะทุกครั้งที่ผมมากับคุณซีซีนการตีแบบวอร์มนะฮะก็เดี๋ยวให้ดูมุมกล้องแบบตรงคอว่าแบบคุณซีซีนเขาเล่นโหดขนาดไหนเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนมุมกล้องครับหลังจากนี้จะเป็นผมห้อยคอพร้อมไหมจ๊ะ เอ้ยอันนี้คุณซีซีนเขาต่อให้ครับ <laughs> โอ้ยขอโทษแย่มากครับ เออเชยเฮ้ยวันนี้เราต้องชนะนะ นี่ครับเห็นตัวเล็กๆอย่างนี้แรงเขาเยอะมากครับ เอ้ยใช่โอ้โหเฮ้ยมาแล้ว Come on come on today you say with me you ready to lose yeah
You ready to lose?
Yeah <laughs> warm up แชมป์แบดนะทุกคน Let's go เอ้ยโอ้โหนาย เอ้ย เอ้ย โอ้ย อยากกินน้ำ you drink เหนื่อยแล้ว
แล้ว
Maybe today I can to make video with you and Kaykai
ไม่ได้
โอเค โอเค
ได้
<laughs> ได้ไม่ได้ People want to see when you lose.
ได้ค่ะ วิดีโอไม่ได้ Good like, good subscribe, bye bye.
<laughs> โอเคฮะเดี๋ยวรอคุณเก๋ไก่มาฮะผมว่าวันนี้น่าจะมันน่าดู ทั้งคู่ดูฟิตอะ
เออ
เอ้ย อาบีตบเลยนะ
Tell us when you guys ready.
แมตช์แรกจะเป็นแมตช์ชายชายหญิงหญิงนะครับทุกคน
อะโหลก็คือทำไมเราถึงมาตีแบดเรามีวัตถุประสงค์อะไรไหม
เพราะออกกำลังกายครับผม
อยากเจอเพื่อน
อ๋อ <laughs> ใช่ครับอยากเจอเพื่อน
เหงาเหงา
จริงๆคือการที่แบบเวลาช่วงเนี้ยเวลาเราดูโซเชียลเราดูอะไรเยอะแล้วเราอะใช้สมองคิดเยอะ
ใช่
เราต้องแบบใช้ร่างกายมาคิดบ้างเพื่อที่ลดความแบบ
ความเครียด
เครียด
ความเครียดแล้วให้เรา
ถูก
รังสรรค์ความสุขในการตีแบด
ผมว่าเราตีแบดกันทุกอาทิตย์เลยดีกว่า
ลูกแบด
โอเค
ก็ใช่ไงมันต้องทำทุกอาทิตย์คือไม่ต้องพูดเยอะ
เออ
คือ
ก็ไม่ต้องพูดเยอะ
ดูดิ ไม่ต้องพูดเยอะอยู่แล้วหญิงหญิงชายชายดูก็รู้ว่าชาย
เดี๋ยว ชายแพ้ไม่ใช่ชายแท้เอารอดูผมยอมให้ครับ 21 point
Alright.
มาสตาร์ทครับ โอ้ โห แรมแรมแรม โอ้
Samsung what?
โหพี่ซีนต้องลูกนี้พี่ซีนต้องลูกนี้ โอเค เอ้ยหุยกะเป็นด้วย เฮ้ยอาบีกะเป็นด้วยเว้ย
ขอโทษครับพูด
มา let's go bro เฮ้ย โอเค 4-0 เอ้ย sorry bro sorry sorry 5-2 เอ้ยนาย
You.
เอ้ย เฮ้ย ยังสวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนนี้น่ากลัว เฮ้ยคนนี้น่ากลัวเฮ้ยคนนี้น่ากลัว โอเค นาย อุ้ยชิบหายแล้ว โอ้ย มียิ้มมียิ้ม เออ อยู่ นาย bro very good นาย นายลูกนี้ครับมา
ตามมาแล้วตามมาแล้ว
เอาจริงนะ จิกกี้10 9 you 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 ไอ้นาย นายนาย One more, one more วะ one point one point เอ้า Thank you very much.
เดี๋ยวสับมากเดี๋ยวสับ
โอเค
Next round switch switch.
Thank you very much. สวัสดีครับ
เออพวกคุณคือชายแท้
ยันคือใจแท้ Thank you very much. <laughs> ไปรอครับเกมต่อไป ลาว2ครับ โอ้เดม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาแล้วมาแล้ว เอา ลออก 1 2 1 2 Oh damn nice bro. Oh nice bro. Yo <laughs> you a lot you yo nice bro. <laughs> Yep. โอ้ โห ถ้าข้ามมาคือทำอะไรไม่ได้เลยโย มี โอ้ <laughs> sorry sorry bro. Oh damn 8 7เป็นการตีแบตที่มันมากครับ ง่าย bro. โอ้ nice nice โอ้ very good very good 92โอ้ โห perfect 15เบา ไหน ไม่ <laughs> เป็นไร bro. โอ้ nice you โอ้ เขาได้ you nice bro. Nice lucky shot. เอ้า เอ้า you nice very good very good ลูกนี้จะต้องจบ จบ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ <laughs> ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อเกมหญิงชายสลับคู่แล้วเต็มที่ไปมา เออ 1-0 1-0 มา
กูอะตีให้ฝั่งตรงข้ามตีง่าย
เนอะ เดี๋ยวกูจัดให้ กู โอเคนายไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ชิวชิวเอกไหลนาว เอกไหลนาว เอกไหลนาว <laughs> very good very good เดี๋ยวผมจะทำลูกเสิร์ฟให้นะครับ เออ อีแบบ โอ้ย ไม่ได้มอง โอ้ยนายหูแชมป์โลกยังทำไม่ได้ เขาเรียกพลิกเน็ตพลิก โอ้ย มา เอ้ย ระวังนะ ไอ้ มึงเก่งมากกูกากเองขอบคุณครับ very good <laughs>
เราสวิชไหม
สวิตช์ยังไง เก๋ไก่อาบีไงเหรอ
ไม่เอา I don't wanna be your team
หลังจากชนะกันเขามีความแคร์โอ เคฮะทุกคนไปเดี๋ยวเราต่อกันเกมต่อไปคุณจะคู่ผมใช่ไหม
ต่อเลยไหม
ไปดิไปดิ
มีเวลาแค่20 นาที
โอเคไป Let's go one two เอาแล้ว มันจะโกรธแล้วปะวะทำไมมันเสิร์ฟเก่งอย่างวะ เออ 4-3 ปู อินนาย เออ ออกเหรอ โป้ง เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยขอเองไหม
ขอโทษครับ ไอ้ my bad my bad เออ เออสวย71เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย แรกทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
ไม่ฉันเอาแล้วมาเออ เออ เออ ไป โอ้สุดยอด โอ้ย ขอโทษครับ14-10ให้เขาปรึกษาก่อนช่วงพักเบรก
ษาบ้างเราปรึกษาก่อนเดี๋ยวเราใช้แผ่น B แผ่น B
โอเค B
ถ้าแผ่น B ไม่ได้ผลเดี๋ยวเราใช้แผ่น
ใช้แผ่น C
C แผ่น D
โอเค
จนกว่าจะแผ่น Z
โอเคได้แผนเราเยอะโอเค
เปลี่ยนเอาแผ่น G เอาแผ่น G
โอเคไป ไอ้
เอาแผ่น H
เฮดนะ14-11
แผนอะไรดี
แผนรักแผนรัก
แผน X
โอ้ sorry กลัวโดนหลังเธอ 12 15 ไป ออก โอเค Final point <laughs> Lego <laughs> Very good boy
Okay.
Very good bro
Want to play a little bit more?
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะ warm เล่นกันแล้ว แล้วเดี๋ยวเราอาจจะไปหาอย่างอื่นทำกันต่อ ขอตัวไป warm up ก่อนนะฮะทุกคน ก่อนที่เราจะไปหาอย่างอื่นทำไป let's go โอเคครับ Vlog one day ก็เรียบร้อยฮะ ตีแบตเสร็จก็เดี๋ยวเราไปหาอะไรอย่างอื่นทำกันต่อ อันนี้ก็ค่ำแล้ว ดึกแล้ว ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะแบบไปหาเล่นๆกับคุณซีซีน แต่เมื่อกี้ตีแบตกับคุณเก๋กับคุณอาบีนี่
สนุกนะ
โคตรมันจัดเลย
สนุกนะ
แต่เราก็ไม่กล้าถ่ายเยอะ
เผาผลาญแบบไปหลายแคลอยู่นะเมื่อกี้
เออเก่งเฮ้ยโอ้โหลืมกดของผม 188 แคลใช้แคลไปน้อยมากวันนี้เก่งมากครับ ไปทุกคน
ตาการเต้น 130
เดี๋ยวขอตัวพาคุณซีซีนไปกินข้าวอะไรก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันว่าจะทำอะไรต่อดี บ๊ายบาย และสุดท้ายข้าวมื้อเย็นของพวกเราก็จะไม่มี เพราะฉะนั้นถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม ถ้าไม่ชอบกดไม่ชอบมา แล้วเจอกัน EP หน้า